ครับสวัสดีครับผมวันนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมตอนนี้ตอนเช้านะผมตอนนี้ตอนเช้าประมาณ ประมาณแปดโมงนะครับผมมาดู นะครับผมมาดูองุ่นที่เราตอนไว้นะผมว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมว่าองุ่นที่เราตอนไว้ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับผมที่เราตอนไว้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยอันนี้เป็นโรงที่โรงเรือนที่สองนะครับผมอันนี้คือเป็นโรงเรือนแรกนะครับผมโรงเรือนแรกก็ประมาณเนี่ยปลูกไว้ประมาณสิบเดือนแล้วนะครับผมสิบเดือนแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมแต่ว่า องุ่นเนี่ยจะเกิดรากหรือไม่ที่เราตอนไว้เป็นองุ่นป่านะครับผม องุ่นป่าที่เราตอนไว้ประมาณสี่สี่กิ่งนะครับผม เราตอนไว้ นี่ครับนี่บริเวณที่ที่เราตอนไว้นะครับผม ที่เราตอนไว้นี่ครับมันออกจากตัวนี้นะครับผมนี่ครับ กิ่งอันนี้คือเป็นกิ่ง กิ่งป่าอยู่ตรงนี้ครับอันนี้กิ่งพันธุ์ดีตรงนี้นะครับผมนี่ครับ กิ่งพันธุ์ดีตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้นะครับผมนี่เป็นกิ่งพันธุ์ดีนะครับผม นี่เราก็ตอนกิ่งป่าที่เราเอาไว้นะครับผมนี่ครับเราเอาไว้เป็นกิ่งป่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นไงนี่ครับกิ่งแรกนะครับผมออกรากแล้วนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็น เป็นต้นแรกนะครับผมที่เรา ตอนไว้นะครับผมนี่ครับออกรากนี้นะครับ ออกรากแล้วนะครับอันนี้เราตัดไว้แล้วนะครับผมนี่ครับ นี่ครับอันนี้ต้นที่สองนะครับผม นี่ก็รากก็ออกเดิมเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ รากออกเหมือนกันนะครับ อันนี้คือต้นที่สามนะครับผมอันนี้ก็ราก เดินดีเหมือนกันนะครับผมนี่ครับรากเดินดีเหมือนกัน ตอป่าหรือว่ากิ่งป่านะครับผมที่เราตอนไว้เพื่อจะเป็นต้นพันธุ์นะครับผมเป็นต้นพันธุ์ ตอพันธุ์นะครับผมนี่ครับได้สามกิ่งแล้วนะครับผม กิ่งตอที่สี่นะครับผม นี่ครับผมโหเต็มเลยนะครับรากเต็มเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วที่เราตอนไว้สี่สี่ต้นนะผมดูว่าสี่กิ่งนะครับผมก็ก็ออกทั้งสี่กิ่งนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขยายพันธุ์นะครับผมเราเอา ตอหรือว่าเอาตาหรือว่ากิ่งนะครับผมกิ่งพันธุ์ดีนะครับผมมาติด เดี๋ยวเราก็จะตัดนะครับผมนี่ครับตัดกิ่ง ตัดกิ่งที่ว่าตอป่านะครับผมนี่ครับตอป่าที่เราได้แล้วก็ตัดทิ้งเลยนะครับผม ตัดทิ้งเลย ให้มันเกิดใหม่หรือว่า เราก็ เอาเอาทิ้งเลยนะครับผมนี่ครับ เราได้กิ่งใหม่เราได้กิ่งมาแล้วเราก็ไปชำนะครับผมก็กิ่งตอพันธุ์ดีครับมามาติดตาหรือว่ามาเสียบยอดนะครับผมนี่ครับจะเสียบยอดเพื่อจะได้พันธุ์ใหม่หรือว่าไปได้ต้นมาได้สี่กิ่งนะครับผมอันนี้ ของเรานะผมเพื่อเพื่อจะไปขยายพันธุ์นะครับผม จะพันธุ์ต่อหรือว่าไปเลี้ยงต่อหรือว่าจะไปติดตาหรือว่าไป ไปเสียบกิ่งพันธุ์ดีนะครับผมก็อยู่ด้านหลังนี้ครับกิ่งพันธุ์ดีของเรา นะครับ อันนี้เป็นเคียวโฮนะครับผมนี่ครับเคียวโฮ อันนี้เป็นพันธุ์เคียวโฮนะครับออกลูกอันนี้คือเรา เราตัดกิ่งมันมันก็เลยออกลูกนะครับผมนี่ครับเคียวโฮ
ครับผมนะครับผมอันนี้คือช่วงเลิกงานนะครับผมนี่ก็เราก็จะมาชำลงดินนะครับผมที่เราตอนไว้นะครับผมนะครับเราจะชำแบบง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
นะครับเราก็จะมีนี่ครับ กรรไกรตัดนะครับผมกรรไกรตัด
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับทั้งสามต้นแล้วนะครับผมแล้วก็รออีกประมาณสิบห้าวันหรือว่าสามสิบวันนะครับผมให้มัน ให้มันแตก นะครับให้มันให้มันแตกยอดก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปลงดินหรือว่าไป ไปติดตาหรือว่าไปเสียบยอดนะครับผม แล้วก็ ให้ตัดใบเพื่อให้มันคลาย ครับคลาย คลายน้ำตัดเลยนะครับผมเดี๋ยวก็รอให้มันแตกใบใหม่นะครับผมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมในการชำต้น องุ่นป่านะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนวรินทร Channel ด้วยนะครับผมวันนี้วันนี้ก็ทางสวนวรินทร Channel ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมกราบสวัสดีครับผม